สวัสดีครับพบกับ QOOMAISTUDIO อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมานะครับใน playlist นะครับ Home and Garden นะครับ วันนี้เราจะมาปูนะครับ เสื่อน้ำมันกันนะครับ นี่คือห้องที่เราได้ติดตั้งไฟไปแล้วนะครับ แล้วก็ประตูเราก็เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับประตูนะครับจะเป็น สีไม้อัดธรรมดา ตอนนี้ผมก็ทาสีไม้โอ๊กไปนะครับ เป็นสีไม้โอ๊กนะครับ ก็เป็นประตูเลื่อนนะครับ ทั่วไปนะครับ นะฮะ ธรรมดานะครับแต่สวยดีนะฮะสีไม้โอ๊กก็ เสร็จแล้วนะครับ ไม่ได้ดูตอนทานะครับ ผมก็ทาแบบหยาบๆรีบๆของผมนั่นแหละครับ ก็วันนี้นะครับเราจะปูเสื่อน้ำมันนะครับ ในห้องนี้นะครับ เราจะยังไม่ปู ตอนแรกในใจนะครับ คิดว่าจะปู อะไรล่ะ ปูกระเบื้องยางนะครับ หรือไม่ก็แผ่นลามิเนตนะครับ เราจะยังไม่ปูนะครับ ตอนนี้เราจะปูเสื่อน้ำมันไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเรารีบใช้งานนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมายิงพื้นนะครับ ตรงจุดที่เรายังไม่ได้ยิงนะครับ เรายิงแค่มุมๆไว้ก่อนนะครับ อันนี้เราก็จะยิงพื้นทั้งหมดก่อนนะครับ พอเรายิงพื้นเสร็จเราก็จะ ปูเสื่อน้ำมันง่ายๆนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะครับ สั้นๆนะครับ ปูเสื่อน้ำมัน อันนี้นะครับคือน็อตที่เราจะ ใช้ยิงนะครับ ตัวยาวนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ ต้องมีปีกด้วยนะครับ เพื่ออะไรปีกเพื่อให้มันทะลุทะลวงนะครับ เป็นรูลงไปง่ายนะครับ ไม่งั้นแผ่นมันจะแตกนะครับ นี่นะฮะ เป็นสกรูแบบมีปีก <coughs> และสิ่งที่ต้องใช้อย่างหนึ่งก็คือสว่านนะครับ ที่เป็น หัวไขควงนะครับ ดอกไขควงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปยิงกันนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการยิงนะครับ เสริมพื้นนะครับ ยิงเข้าไปให้มันแน่นขึ้นนะครับ นี่นะฮะ นี่ฮะเราก็ยิงไปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นรูนี้ ซึ่งก่อนอื่นนะครับ ถ้าเราจะ ปูพื้นลามิเนตหรือว่าปูกระเบื้องยางนะครับ เราจะต้อง โป๊ก่อนนะครับ โดยใช้ ปูนโป๊นะครับ มันจะมีของเขาอยู่นะครับ อันนี้ผมก็ทำตามสไตล์ผมเนาะ ถ้าเกิดมีช่างอะไรมาดูก็อาจจะไม่ถูกใจช่างนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็มีอย่างนี้นะครับ ต่อไปเราจะไปดูครับ ไปดู ลายสีของ อะไรล่ะ เสื่อน้ำมันนี่นะฮะ เสื่อน้ำมันที่ผมซื้อมาแล้วนะครับ เป็นอย่างนี้ ลายเป็นลายไม้แบบนี้นะครับ ไม้อัดนะครับ <laughs> พอดีที่ร้านมีอยู่แค่นี้นะครับ ม้วนละ210 บาทนะครับ210 บาท ซื้อที่โกลบอลนะครับ ใครสนใจไปซื้อได้นะครับ ความยาวก็คือนี่เขาเขียนว่า เสื่อน้ำมันนะครับ54 นิ้วคูณ 6 หลานะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปูในห้องกันนะครับ